อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านอยู่ในการเล่นเกม Roblox นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Door เห็นไหมน่ากลัวใช่ไหมล่ะเนี่ยดูสิเห็นไหมข้างหลังหน้าตาเห็นปะเนี่ยเห็นไหมมันจะจ้องมองคุณ ดังนั้นผมจะขออนุญาตอธิบายว่า คือผม เล่นไปแล้วอัดคลิปไปแล้วแต่ว่าเดินไปโดนกด stop แล้วก็โดนลบด้วย และผม อัดคลิปใหม่เลยแล้วกันไม่เป็นไรหรอกซึ่งผมเจอแล้ว ไอ้ตัวนี้ตัวเนี้ย ตัวแรกสุดตัวล่าสุดเลยอันนี้ ผมตายอย่างอนาถได้ผมในตัวเนี้ยได้ชัดผมเจอแมงมุมนี่ด้วย ก็ ผมเจอพูดผีปีศาจมา ก็เริ่มเลยกันเลยดีกว่าไม่ต้องอธิบายมา ไปเลยดีกว่า ไป let's go ผมขออนุญาตอธิบายก่อนว่าผมเล่นไปแล้ว3รอบและล่าสุดเอ็นเนี่ยแหละที่ผมโดนกดลบ stop แล้วก็ลบไปเลย แล้วจากนั้นผมก็เล่นมันไปเจอ <laughs> ผีตัวล่าสุดตัวแรกเลยตัวสีเขียวเนาะ แล้วผมก็ว่า ก็เล่นไปจนถึง31ห้องอะเสียดายดันไปโดนกด ด้วย เสียดายมากแต่ไม่เป็นไรผมก็ไปเล่น ไปเลย ไปกันเลยดีกว่าไปห้องแรก ยังไม่มีอะไร แต่ตอนนี้ขอเอาของก่อน มีไฟใช้ไหมไม่มี ไฟแชท ไม่มี โอเคเราสามารถหาของในลิ้นชักได้นะ โอเคไม่มี โอเคไม่มี อะไรดิไม่มี โอเคไป เปิดดิ มีอะไรปะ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  ไม่มีไอ้ดิโอ้ไม่มี เดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่า speedrun เลยแล้วกัน speedrun แล้วทีเนี้ยผมรู้เรื่องแล้วว่าเจอตัวอะไรบ้าง เยี่ยมเลย ผมไม่อยากเจอตัวรอบที่4ละ ใช่ไหมอ้าวโถยนึกว่าห้อง มืดห้องมืดนี่คือสวยนะไม่อยากเจอตัวนั้นเลย โคตรน่ารำคาญและโคตรเกลียดตัวนั่นเลย ไหนวะสวิตช์สวิตช์สวิตช์ สวิตช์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 อยู่ไหนอยู่ไหน มาตอนเราเดินข้ามไปช่วงเนี้ย ยับว่าแล้ว โอเค ไปกันเลย เอ๊ะ เอ๊ะไม่มี มีแล้วป่ะ คนเลยเนี่ย ไม่มีใช่ไหมโอเค เก็บเงินแล้วมั้ง ข้ามไปเลย มีไหมไม่มี เป็นคนขี้ระแวงบอกไปก่อนเลยไอ้ตัวนี้มันชอบวิ่งมา ไม่มี เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอันนี้รู้แล้วรู้แล้ว กับเพชรอันเนี้ยไฟกับเพชรรู้เลย โอเค โอ้ easy ไอ้หนู puzzle มานี่ สี่เหลี่ยม easy บอกไปก่อน อันนี้ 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 นั่นนี่โอ้ easy ไอ้หนู ไอ้หนูแกไม่ ใครสร้างเกมให้น่ากลัวแล้วก็นั้นเอง บอกไปก่อนว่าถ้าเจอไอ้ตัวนั้นอีกรอบตัวที่สอง ทำไมอ๋อผมเจอโดน jump scare ก่อนที่ไปโดนไปกด stop เฉย นั่นแหละ ที่ทำเอาอีกแล้วเหรอไอ้หนู ขอร้องละอย่ามาเลย เฮ้ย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  ไอ้นี่ไม่ได้แอบหรอก ผมรู้อยู่แล้วว่าแกจะมาแบบนี้ โอเคห้องนี้แล้วทำไมมันห้องสั้นโยงห้องยาว แต่ว่าไปดูของก่อนมันน่าจะปิดล็อกอยู่ปะอ๋อไม่ได้ล็อกนี่ ใช่ไหมโอเค นั้นเดี๋ยวเอามันล็อกนี่หว่า โอ้ทุกบานเลยไม่มีโอเค เดี๋ยว ไม่มี โอเค เล่น หาสวิตช์ไฟสวิตช์ ได้แล้วแหละ สบายสบายชิวๆ คนเริ่มใครที่เคยเล่นแมตช์นี้ครั้งแรกคือจะให้เล่นชิวๆก่อนนะเพราะว่า คนที่ยังไม่รู้นี่แหละจะชิวๆแต่พอหลังๆเนี่ยจะโดน โอเค ทำไมรู้สึกไม่ชอบอ่ะ ชอบกันเลย20แล้วโอเค ไม่มีใช่ไหมโอเค อีกแล้ว โอเค 5ไม่ได้แอมหรอก เจออีกแล้วตอนนี้ผมเริ่มชินแล้วไอ้ตัวเนี้ยเริ่มไม่น่ากลัวละ เราแก้ทางได้คือถ้าได้ยินเสียงมันเลย หรือถ้ากระพริบไฟขั้นแรกถ้าให้กระพริบไฟแล้วก็ พอได้ยินเสียงคือ รีบเข้ามาในตู้เลยนะ ขออย่าเจอเลยชีวิต อ๋อไปลองมาดูข้างล่างก่อน มันน่าจะมีมิสเอหรือเปล่า ต่อไปห้อง24เปิดเลยเปิด อ๋อ อย่าเจอนะ เจอเอากาตาชาร์จดาวแน่นอนไอ้เจ้าตัวเมมชิปบี้อะไรนั่นแหละ บอกไว้ก่อนเลย ถ้าแกโดนใส่ฉันแกตบแน่แกโดนแน่ ฉันจะเอายักษ์ไม่ใช่ดิฉันจะเอาจะตีกาชานดาวไม่ใช่ดิรองเท้ากาชานดาวนั่นแหละถูกแล้ว ไม่ลงพูดนึกถึงกาตาชานดาว ต้องนอนเท้าจะ รองเท้าแตะกาชานดาว ชาเถิด มุกเยอะ จะพูดแบบถูกก็ไม่ได้ ไม่มี โอเคโหยหาตั้งนาน ห้องที่25เอาอีกแล้วเหรอ มาดิ พร้อมละ กระซิบมาไอ้โด มาดิ แกตบแน่ทีเนี้ย แกเป็นตัวโคตรน่ารำคาญที่สุดในเกมแล้ว โอเคห้องสีฟ้า มาดิ แกตบแน่ เอารองเท้าการท้าชาร์จดาวมันตบแน่ทีเนี้ย จะท้าไหม ไม่บิดมาเดี๋ยวตบแน่เดี๋ยว แหมไม่มาโห มันรู้ ว่า รู้ว่าพี่มันมองรอบๆเป็น670องศา อันนี้อะไร ภาพขะสีขาวนี่คือกระต่ายเดี๋ยวกระต่ายโอ้โห สองงานแบบ <laughs> เฮ้ยนึกถึงเลย คุณครูบอกว่าให้ วาดใส่อะไรก็ได้ซึ่งก็คือคำตอบก็คือไอ้นี่เลยกระดาษเปล่าไปเลย <laughs> กระต่ายโอเค ได้อยู่ ตอนนี้ห้องที่เท่าไหร่ ห้องที่เท่าไหร่เอ่ย ห้อง29ดูเหมือนจะครึ่งทางแล้ว ไอ้โด จะจับสแกนหรือเปล่าไอ้หนู พอมา ผมพร้อมจะโดนจับสแกนแล้วไม่กลัวหรอกแกตัวนั้นน่ารำคาญที่สุดในเกมละ โอ้หากุญแจด้วยไม่เอาน่ะเข้ามาแบน อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย บอกไว้ก่อนจะตบแน่ทีเนี้ย แย่ละไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย โอเคได้อยู่ โอ้ยดีนะมัน โอเค ไม่มีดิ โอ้ เบล <laughs> คนคิดว่า เอาอีกแล้วไอ้หนู มาไหม โอเค easy หนู บอกเลยพี่ฟังเสียงชัดแจ๋วมากไอ้หนู เอาแล้วก็ถ้าใครเสียงดังก็ขออภัยด้วยแล้วกันเดี๋ยว ในเกมนะ สวิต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 นั่นนั่น easy easy อยู่นี่เอง จึ๊บ easy ไอ้หนู ไปเรียนมาใหม่นะไอ้หนู ผมว่ามีเจอไอ้ตัวเขียวเขียวนะ ไอ้ตัวนั้นมันโคตรน่ากลัวที่สุดละ ไป โลกใบนี้จะต้องหาของ ไม่ห้องโล่งเยอะว่ะ โอเค ตอนนี้ผมเล่นมาผ่านกี่ห้องแล้วเนี่ย มีไหมไม่มี ห้องโล่งมากเลยโอ้ ตรงนั้นข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีอะไรสักอย่าง ถ้านั้นขอหาห้องของชิวๆไปแล้วกัน อย่าเจอนะเจอตบแน่ทีเนี้ย เอารองเท้าแตะช้อนดาวแน่นอน ฉันรู้แล้วไม่ใช่แล้ว รู้แล้ว ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมแก ข้าจำแกได้แกฉันตายไปแล้ว2 รอบ ทำให้ฉันแกแพ้ ไกลสักไกลโน่นเลย เอาละ ดูเหมือนว่าเรากำลังจะเจอแหละ นั่นไงไอ้หนู จะนึกเลยแก ไม่มีปัญหาเหรอ นั่นดูผ่านทางนู้นไม่แสบตาบ้างเหรอเนี่ยฮะเพื่อน โอเคฉันว่า เจอแล้วใกล้เจอแล้วใกล้เจอแล้ว ผมแพ้ตัวเนี้ยผมแพ้ตัวนี้ ผมแพ้ตัวนี้ บอกเลยโคตรน่าตกมากเลยตัววิ่งไล่ล่าเนี่ย จริง ผมพูดความจริงนะไล่ล่าจริง มีอะไรวะโอ้ my god โอ้ my god ไอ้หนู การจ้องมองมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะหนู ถ้ามองคนอื่นมันไม่ดีนะรู้เปล่าฮะ เฮ้ รู้นะ ผมเตรียมตัวพร้อม ผมเตรียมตัวพร้อม ถ้าผมไม่ได้พูดอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเริ่มเตรียมตัวพร้อมกันอย่างดีแหละ เช็ดเบอร์ก่อนฮะ ข้าแพ้มาแล้ว2 รอบทีนี้รอบที่3ข้าจะไม่แพ้แน่นอนไอ้หนู ไอ้เจ้า ตาเดียว มาพร้อมละมา เดี๋ยว โอเคบีบี มา let's go ยับไอ้หนู พร้อมพร้อมมา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้โย what the เฮ้ยแบบนี้เราตายแน่เลยเนี่ยไม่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  ว้า ก็ผมคงต้อง พักเบรกกับเกมนี้ไปสัก พักไปก่อนแล้วกันก็เราคงเพียงจบเพียงคลิปนี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับกับเกม Roblox ในแม็ก Door แล้วเจอกัน bye ครับบ๊ายบายบายจ้าบาย